Hello Japan สวัสดีนะครับผมอ้าวสวัสดีวันหยุดยาวครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ก็วันนี้นะครับอยู่ที่ไหนนะ มัตสึโมโตะนะครับ จังหวัดนากาโน่ เฮาก็มาเที่ยวนะครับ มีแผนจะไปเที่ยวที่ Kamikochi ก็เลยมาพักอยู่ตรงนี้สักก่อนนะครับ นี่ก็เป็น สถานีรถไฟนะครับผมสถานีรถไฟมัตสึโมโตะ มาฮอดแล้วนะครับเอาของไปเก็บ เรียบร้อยนะครับก็จะมาจองตั๋วรถ ที่จะไปเที่ยวมื้ออื่นนะครับผม นี่พี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองที่แบบว่า เมืองใหญ่นะครับ แบบ อยู่กันมอๆแม่ๆนะครับบ่ค่อยวุ่นวีวุ่นวายปานใดนะครับ ตอนนี้ก็จะไปเบิ่งตั๋วนะครับผม ตั๋วรถบัสนะครับ ตั๋ว อุ้ยยังนี่ หำแปด พาไพ่มานี่ญี่ปุ่นนะครับผม โอ้โห ก็ไหนก็หน่อยเถอะ <laughs> ครับผู้ใดที่มาเที่ยว Kamikochi ที่มาพักอยู่ มัตสึโมโตะนะครับผมกะ มาเบิ่งวิธีการซื้อตั๋วที่เราจะไปเที่ยวมื้ออื่น อันนี้ก็เที่ยวแรกคือกันครับพี่น้อง พาไปเบิ่งครับว่ามันจะเป็นแนวใด ไปลองเข้าไปถามเขาเบิ่ง เดี๋ยวเราส่งสปายไปถาม
明日ですか？はい。
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนมื้อที่เราจะไป
ไปจักโมงดี7 โมงเนาะไปรอบแรก
ฮะ เราเวลาถึงจักโมงมันมีเวลาบอกอยู่บ่
2人ですか？
二人です。
直接行くバスは10時15分だけです。それ以外の時間だと電車とバスを乗り継いでいく方法になります。
ああ。
อันนั้นยังนะ
このバスは10時だけですか？
そうですね。明日5時30分が満席なので、空いてるのは10時15分だけです。
ประมาณ10:15
これでいいですか？はい。予約が必要なので、一人電話番号と名前をお願いします。
เปิดเขียน
どれは？
เบอร์โทรแล้วก็ ชื่อนะครับผม ก็มาดูนะครับว่าราคาตั๋วจะจากบาทครับพี่น้อง ใช้เวลา10เดินทางนะครับ 10:15 นาทีนะครับ ไปถึง 11:55 นาที 2 คนนะครับ คนละประมาณ 4,500 9 เซ็ง 8,000
ไม่1万。
で、失礼いたします。で、バスの乗り場が9番乗り場から出発です。今ここにいるので、向こうに乗り場があります。9番へ時間の前までにお越しください。
はい。
ลองถามเขาดูว่าตั๋วไปกลับมั้ง
これは行くだけですか？
行くだけです。はい。
ก็สรุปนะครับผมพี่น้องจากมัตสึโมโตะนะครับผมมาขี่รถบัสอย่างเดียวนะครับก็ 4,450 เยนนะครับต่อหนึ่งที่นั่งพี่น้องนะครับอันนี้ขาไปขาเดียวนะ ไปไอ้บัดที่นี้จะไปเบื้องหมองขึ้นไว้นะครับมืออื่นว่าจะไปขึ้นหมองใดนะครับ ก็ออกเดินทาง 10:15 นาที เดินทางจากนาโกย่ามานะครับก็มาลงอยู่ มาสึโมโตะ จากตรงนั้นมาตรงนี้ ค่าตั๋วประมาณ 3,000 นะครับขี่รถไฟมา 3,000 เยนนะครับผมพี่น้อง นี่ก็ฮอดหม่องนะครับที่เฮาสิมาขึ้นรถละ นี่นะครับผมนี่ หมายเลข9แม่นบ่เขาว่าบางหัน ผู้สาวบอกว่ามาขึ้นอยู่เบอร์เก่าเด้อว่าซั่นว่ามื้อเช้า 10:15 โอเคนะครับผมก็ได้ตั๋วที่เรียบร้อย แล้วก็รู้จัก ม่องขึ้นแล้วนะครับผม